สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับผม น้องๆท่านใดที่สั่งไอ้โม่งผมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเย็บนะครับผม ใบละสองร้อยห้าสิบรวมรวมส่งนะฮะ ตาลายเลยครับผมนั่งเย็บนะฮะ ยังไม่ได้ดัดนะครับผมน้องๆถ้าไปถึงน้องๆเนี่ย น้องๆดัดเลยนะครับ นี่นะฮะให้ระหว่างระหว่างกลางนี่มานี่นะครับผมแล้วก็ดัด ดัดแค่นี้นะครับผมนี่นะฮะ ข้างล่างก็เหมือนกันให้มันติดกับจมูกเราเราก็ดัดเหมือนเหมือนข้างบนนะครับผม ก็เรียบร้อยฮะแต่ส่งไปเนี่ยผมจะส่งไปเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับผม สั่งได้นะครับผม ไอ ดี ไลน์ ผมเนี่ยอยู่ตรง ใต้ทุกคลิปวิดีโอนะครับผม ตรงสามเหลี่ยมนะฮะให้ให้เอามือแตะลงไปนะครับผมในในถ้าใครเล่นโทรศัพท์นะครับ มันจะมีรายละเอียดทั้งเบอร์โทรผมเลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะฮะ แต่ถ้าใครเล่น พี ซี หรือคอมนะครับผม คลิกไปที่เพิ่มเติมนะฮะใต้วิดีโอนะฮะหรือเข้าไปในช่องผมก็ได้เข้าไปในเกี่ยวกับนะครับผม ทั้งทั้งไอ้โทรศัพท์แล้วก็คอมนะฮะ ขอบคุณทุกท่านครับผมที่ชมคลิปผมนะครับ ท่านใดสนใจบอกนะครับผมยังมีเรื่องทอยนะครับน้องๆที่สั่งทอยเดี๋ยวติดต่อมาที่ไลน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม